สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ท่านที่รอชมวิดีโอต่างๆนะครับ จะมีวิดีโอที่มีคุณภาพออกมาเรื่อยๆครับในเรื่องของการนำไปประกอบการพิจารณา ในการลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยที่ทางกองสลากไม่เคยบอกท่านแม้แต่ตัวเดียว แต่ที่นี่สำนักสืบ CIS เสือกรู้ดี <laughs> ครับเป็นการทำนายหา ข้อมูลที่จะพาไปดู3ตัวท้ายรางวัลที่1ว่าหน้าตาจะสวยหล่อ หรืออัปลักษณ์แค่ไหนนะครับ ตัวโก่งตัวงอตัวบิดตัวเบี้ยว ตัวกลม ตัว อะไรก็ว่ากันไปครับ วิดีโอนี้คือดับหลักร้อยผ่าเลขเด็ดสูตรที่2นะครับ หลังจากงวดที่แล้ว โพสต์สูตรที่1สูตรที่2รู้สึกจะไม่ได้โพสต์ครับเพราะเวลาไม่พอ มาดูกันเลยครับดับหลักร้อยนะดับคู่เลยครับได้เปรียบมากครับ แต่ก่อนดูวิดีโอขอเตือนเดี๋ยวสำหรับท่านที่อยากจะสมัครสมาชิกนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็ หน้าช่องเนี่ยครับการสมัคร ให้กดที่สมัคร ตรงนี้ครับ บางทีก็จะอยู่ใต้ชื่อถ้าดูจากมือถือจะอยู่ใต้ชื่ออาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ ถ้าดูในคอมในโน้ตบุ๊กจะอยู่บริเวณนี้ครับในช่องอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ แล้วเวลาเข้ามาชมในช่อง YouTube พิมพ์ คำว่า อาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับก็จะเข้ามาทาง Google ทาง YouTube ครับ สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วก็มาดูในนี้ นะครับถ้าเห็นตรงนี้ต้องเข้าระบบนะครับถึงจะเห็น ต้องเข้าระบบถึงจะคอมเมนต์ได้ถึงจะตอบกันได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับถ้าท่านที่อยากจะสมัคร หรืออยากจะช่วยเหลือท่านที่ ว่าบัญชีไม่ชัดเจนนะครับนี่ขอนำเสนออีกครั้งครับ ไทยพาณิชย์กับบัญชีเลขที่ 4150550810 นะครับ ชื่อสมภพสังแก้วนะครับโอเคขอบคุณนะครับ ที่ให้กำลังใจด้วยการโอนเงินช่วยเหลือกันมาครับ แล้วเราก็จะมาดูหลักหน่วยกันต่อครับเพื่อพิชิตหา เลขท้าย3ตัว ของรางวัลที่1ครับ ข้อที่1ครับดับร้อยนะ8กับ1นี่ออก079ครับ2ครับ หลักร้อยดับนี่นะดับ5กับ8นะออก1 3 4 ขอไปครับ ข้อที่3กับ9กับ2ออก8 2 4ครับดับร้อยดับอยู่นะ เนี่ย วันที่4ดับร้อย9กับ2อีกก็ออก6 5 0นี่ครับดูไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์จะค่อยๆเลื่อน เพื่อวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กรุณาดูให้จบนะครับ หรือขี้เกียจดูก็เปิดทิ้งไว้อย่าเพิ่งปิดทิ้งครับ ถ้ารำคาญเสียงอาจารย์กลัวอาจารย์จะให้3ตัวตรงเกินไป ก็ ปิดเสียงก็ได้ครับเปิดไอ้วิดีโอเดินต่อไปครับ นะ เปิดทิ้งไว้ให้แมวดูก็ได้ครับแมวก็จะบอกท่านเองวันหลัง เพราะแมวก็จำเก่งแล้วก็เปิดให้น้องๆหมาดูนะ หมาคือเป็นเพื่อนแล้วก็รู้ด้วยนะเจ้าของดูอะไรบางทีนะ วันที่7ครับดับ104กับ7นี่ ออก3 3 1นี่ดับอยู่ วันที่8ดับ1กับ4นะ นี่ ออก3 2 4นะไม่ใช่ดับคู่นะ1 4นี่คือดับประจำหลักร้อยเลยนะ ดับที่หลักร้อยจำไว้นะครับ ง่ายๆนะ งวดที่9ครับดับ9กับ2นะ ออก5 2 6งวดที่10ทั้งหมดมันดับ70งวดนะครับเดี๋ยวค่อยๆเลื่อนไปนะ วิดีโอนี้กด แชร์ได้ครับไม่มีปัญหาครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆดูว่าดับหลักร้อย ถ้ามีตัวนี้ก็พิจารณาดูอีกทีอะไรว่างั้นนะ พอดับมาตั้ง70งวดแล้ว ในวันที่14ดับ6กับ9ออก006บทที่19ครับดับ104กับ7ออก5 6 4ครับ ดับร้อยงวดที่25กับดับ0กับ3นะ วิดีโอนี้มีแต่เนื้อครับเนื้อข้อมูลเป็นเนื้อหาสาระครับ ทุกคนจะมา ละลานหรือ มากวน อาจารย์ก็ไม่โกรธครับเพราะว่าท่านคือส่วนหนึ่ง ของครอบครัว CIS กะละไมครับ ท่านผิดหวังมาจากที่อื่นท่านเครียดแค้นชิงชัง มาจากตรงจุดไหนหรือเครียดแค้นอาจารย์ที่ให้ ถูกแต่ท่านจับไม่ถูก โกรธแค้นนักหนา อาจารย์ก็ยังรักอยู่ครับเป็นห่วง อยากให้ผ่านจุดนั้น จุดที่ดวงเลวร้ายดวงไม่ดี ขอให้จับถูกสูตรดีๆ หาให้ครบ3ตัวตรงครับ ช่องอื่นก็ไม่มีข้อมูลแบบนี้ให้นะครับมีแต่ช่องนี้ช่องเดียว กดไว้เลยครับ ไม่เสียหลาย มีแต่ได้กับได้ เข็มไม่ต้องเอาครับเดี๋ยวทิ่มมือ เอาได้กับได้ ถ้ามันไม่ได้ซะเลย ก็เอาได้นี่แหละครับพันคอ แล้วก็โดดลงจากที่สูงนะ สูงสุด เอาได้พันคอแล้วนะ โดดจากที่สูงคือเตียงของท่านนะโดดลงตุ๊บข้างล่าง ไม่ตายรอด งวดหน้ามาใหม่เข็ดแป๊บเดียวครับ งวดที่70ดับ7กับ0หลักร้อยมา159กับร้อยมา1นะ งวดที่71ครับดับร้อย2กับ5ถ้าท่านมีเลขเด่นอยู่แล้วนี่ ก็ไม่ต้องดับก็ได้ครับ ของ CIS คารามายนี่ ทำมากับมือครับไม่ได้กองฉลากเอามาให้นะ ทำเอง โพสต์เองนักเลงพอครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญตลอดปี 2565 ครับคิดแต่สิ่งดีๆนะ คอมเมนต์ให้มันดีๆแล้วจิตใจท่านจะสงบ ไม่ขุ่นข้องหมองใจ ไม่สับสนตั้งใจดูทุกสูตรที่นี่ ไปแยกแยะไปกลั่นกรอง ทองคำนี่กว่าจะได้เป็นทองนี่ก็ต้องขุด จากเหมือง จากดิน ตักจากดินเป็นคันรถ เพื่อไปฉีด ไปแยก เอาดินออกให้เหลือเศษทองเศษดิน แล้วเอาไปหลอมโดยใช้น้ำยา แยกธาตุ แยกอะไรต่างๆเหลือแต่ทองคำบริสุทธิ์ เช่นเดียวกับที่ช่องนี้ให้ข้อมูล แต่ส่วนมากจะเป็นเนื้อๆทั้งนั้นแล้วนะ คัดอีกนิดเดียว ก็จะเหลือแต่ทองคำ ข้อมูลเด็ดๆนะครับจำไว้นะครับ มิได้บังอาจมาสั่งสอนแต่จากประสบการณ์ยาวนาน ก็อยากจะเตือนบ้างนิดหน่อย มิบังอาจข้าน้อยขอคารวะ ท่านพี่ ท่านป้าท่านอา ท่านน้องทุกคนนะ ถ้าพูดผิดละลาบละล้วง ยังไม่อ้วกก็ กลืนลงไปครับ <laughs> ไม่ใช่ล้วงคองูเห่า โอเคครับเดี๋ยวหาว่าพูดมากอีก แต่พูดกันแบบคนกันเองแล้วนะครับ ถ้าคุณมากดติดตามคุณคือครอบครัวของ แอ๊ดคารามายครับยินดีต้อนรับครับ เดี๋ยวจะมีการรับน้องใหม่ไหมเนี่ยทักตุบสองตุบ <laughs> สวัสดีครับ